เด็ก Gen Z โดยเฉพาะเด็กไทยทำไปทำมาแล้วก็บอกว่าไม่เรียนต่อปริญญาดีกว่านะฮะเพราะว่ามีตั้งห้าปัจจัยที่มีความรู้สึกว่าเรียนไปแล้วเนี่ยมันจะจบแล้วตรงปกหรือเปล่าและชีวิตมันจะดีกว่าปกที่คิดไว้หรือเปล่านะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย Central Retail Corporation จำกัดมหาชน เด็ก Gen Z โดยเฉพาะเด็กไทยทำไปทำมาแล้วก็บอกว่าไม่เรียนต่อปริญญาดีกว่านะฮะเพราะว่ามีตั้งห้าปัจจัยที่มีความรู้สึกว่าเรียนไปแล้วเนี่ยมันจะจบแล้วตรงปกหรือเปล่าและชีวิตมันจะดีกว่าปกที่คิดไว้หรือเปล่านะครับเรื่องนี้ครับมีการสำรวจออกมานะครับโดยเฉพาะเป็นการสำรวจเกี่ยวกับแนวคิดของคนรุ่นใหม่รวมถึงคนที่กำลังแบกชีวิตแบกการทำงานทั้ง Gen Y Millennium แล้วก็ Gen Z นะฮะซึ่งผลสำรวจตรงนี้ออกมาได้อย่างน่าสนใจจากทางของ Deloitte เนี่ยนะฮะซึ่งก็เป็นบริษัทที่ให้บริการเกี่ยวกับเรื่องของที่ปรึกษาการลงทุนชั้นนำระดับโลกนะครับ การตรงที่ให้ตรงนี้ออกมาเนี่ยมันมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับวิธีคิดและมุมมองของเด็กรุ่นใหม่ในการที่จะศึกษาต่อหรือไม่ สำหรับชีวิตและอนาคตของคนไทยนะครับน่าสนใจทีเดียวนะฮะเป็นผลงานเป็นรายงานที่มีชื่อว่า Deloitte Gen Z and the Millennium Survey สองพันยี่สิบห้า โดยเฉพาะในประเทศไทยเลยนะครับทีนี้พอเรามาเจาะกันตรงนี้เนี่ยนะครับ ตัวเลขที่ออกมาตกใจเหมือนกันนะฮะเขาบอกงี้ฮะวัยรุ่น วัยรุ่นไทยนะรุ่นใหม่เลยนะฮะแบ่งออกเป็น Gen Z มีถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ และในขณะที่ Gen Y เนี่ยนะก็กึ่งๆจะวัยรุ่นแล้วเลยเลยไปจะเป็นวัยกลางคนแล้วเนี่ยมีอยู่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่อยากเรียนต่อ ไม่อยากเรียนต่อเลยนะครับมีเหตุผลชัดเจนที่ไม่อยากเรียนต่อระดับอุดมศึกษาเลยนะฮะถามว่าทำไม Gen Z ก็ไม่อยากเรียนต่อ Gen Y ก็ไม่อยากเรียนต่อโดยเฉพาะเรียนต่อในระดับอาจจะเป็นนู่นเลยนะฮะ post graduate หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะมีอยู่ห้าข้อแต่ละห้าข้อฟังแล้วเหนื่อยนะฮะข้อที่หนึ่ง เด็ก Gen Z นะฮะ มี Gen Z ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเป็นเหตุผลจากสถานการณ์ส่วนตัวกับครอบครัวที่ตัดสินใจไม่เรียนต่อ Gen Y นี่มี สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่คิดแบบนี้คือสถานการณ์ส่วนตัวกับครอบครัวซึ่งไม่ได้ลงรายละเอียดว่าสถานการณ์ครอบครัวคืออะไรหรือส่วนตัวคืออะไรแต่ถ้าให้คิดและวิเคราะห์นะฮะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมในสถาบันครอบครัวของเด็ก Gen Z และ Gen Y รวมถึงสถานการณ์ส่วนตัวด้วยไม่ว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการมีปัญหาในแง่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การเงินส่วนตัวหรือการเงินครอบครัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อมาฮะ ปัจจัยข้อที่สองที่ทำให้ Gen Z ก็ไม่อยากเรียนต่อ Gen Y ก็ไม่อยากเรียนต่อมาถึงเด็กไทยนี่นะฮะคือเรื่องการเงินกับทุนทรัพย์อันนี้ตรงเลยนะฮะปรากฏว่าข้อนี้เนี่ยนะฮะ Gen Z มีถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่าเป็นปัจจัยด้านการเงินกับทุนทรัพย์ส่วน Gen Y มีถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นปัจจัยเรื่องการเงินกับทุนทรัพย์เลยทำให้ไม่อยากเรียนต่อนะครับต่อมานะฮะ Gen Z ถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ มองว่า จริงๆไอ้การเรียนหรือไม่เรียนต่อเนี่ยนะมันอยู่ในยุคของความยืดหยุ่นหรือสามารถเรียนด้วยตัวเองได้ละไม่จำเป็นต้องไปโรงเรียนไม่จำเป็นต้องมีครูสอนก็คงจะอาศัยเกี่ยวกับเรื่องโซเชียลมีเดียหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ Gen Z สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ คิดอย่างนี้นะครับในขณะที่ Gen Y มีถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้มากกว่า Gen Z ด้วยนะฮะบอกว่าการเรียนรู้สามารถเรียนด้วยเครื่องไม้เครื่องมือแบบอื่น ในห้องหับอย่างอื่นในสิ่งแวดล้อมอื่นๆและสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองไม่จำเป็นต้องมีครูสอนไม่จำเป็นต้องมีโค้ชนะอันนี้คือปัจจัยข้อที่สามปัจจัยข้อที่สี่ฮะ เหตุผลที่มาเรียนต่อคืออะไรรู้ไหมฮะ เป็นเจ้านายตัวเองเลยเป็นเจ้าของกิจการเลยนะครับ Gen Z มีถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อยากทำธุรกิจมากกว่าเรียนต่อในขณะที่ Gen Y มี ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็อยากทำธุรกิจมากกว่าเรียนต่อนะครับและสุดท้ายเนี่ยเป็นปัจจัยที่ห้าอันนี้ทั้งสอง Gen กลัวหมดเลยนะฮะ Gen Z ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ กับ Gen Y ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่า กลัวจ่ายหนี้กู้ยืมการศึกษาไม่ไหวฮะ เห็นไหมฮะ คือถ้าทำไปเรียนไปแล้วก็ต้องจ่ายหนี้ไปโดยเฉพาะเป็นหนี้เพื่อกู้เพื่อมาเรียนเนี่ยบอกไม่เอาดีกว่านะครับตรงนี้เองเนี่ยรายงานบอกอย่างนี้ครับว่าคนไทยส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องรายได้ไม่สมดุลกับรายจ่ายนะฮะแล้วก็ไม่มีเงินเก็บเพราะฉะนั้น Gen Z กับ Gen Y ก็เลยใส่ปัจจัยที่ห้าตรงที่ไม่อยากเรียนต่อก็เพราะว่ากลัวจ่ายหนี้กู้ยืมการศึกษาต่อไปไม่ไหวแล้วโอ้โห นะครับเนี่ยมันเป็นทางเลือกที่บอกว่าเจนรุ่นใหม่ไม่เรียนต่อปริญญา นะฮะพอไม่เรียนต่อปริญญาตรงนี้ท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่ามันจะกลายเป็น กลุ่มคนทรัพยากรรุ่นใหม่ที่ตัดสินใจเนี่ยนะครับไม่ไปต่อกับเรื่องการศึกษาแต่เน้นเรื่องของประสบการณ์นั้นถามท่านผู้ชมนะครับ ระหว่าง การศึกษากับประสบการณ์ อันไหนทำให้ชีวิตรอด มากกว่ากันในอนาคตส่ง ส่งเลยครับถามท่านผู้ชมมาแล้วนะฮะ ระหว่างประสบการณ์กับการศึกษาอันไหนทำให้ชีวิตรอดในอนาคตมากกว่ากันส่งถ้าใครคิดว่าการศึกษามากกว่าพิมพ์การศึกษาถ้าใครคิดว่าประสบการณ์มากกว่าพิมพ์ประสบการณ์ส่งมาเลยนะครับอยากรู้ครับนะนั้นถ้ามุมมองของเด็กรุ่นใหม่เป็นอย่างนี้โอ้โห นึกถึงอะไรฮะ ธุรกิจการศึกษาสถาบันการศึกษาอาชีพครูที่แบบเป็นหลักเป็นแหล่งและเป็นทางการนะครับแล้วก็อย่างที่เราทราบกันดีครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบการศึกษาสถาบันการศึกษาก็ถูก disrupt โดยเทคโนโลยีมาโดยตลอดถูกไหมฮะแล้วก็ถูกอะไรฮะ disrupt สะดุดจุดลงโดยปัญหาทางเศรษฐกิจมาโดยตลอดถูกไหมครับดังนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้ก็เลยกลายเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจว่าถ้าอย่างนี้ในอนาคตแล้วเนี่ยเราอาจจะขาดเด็กรุ่นใหม่ๆที่เข้าไปศึกษาในสถาบันการศึกษาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นเรื่องที่น่ากลัวแล้วก็น่ากังวลอยู่พอสมควรนะครับท่านผู้ชมครับ